เลยว่า
ครับ
ทำไมถึงผอมได้ขนาดนี้
เออ
ทำไมถึงผอมใช่ผมผมเพิ่งมารู้ตัวอีกทีตอนที่กลับมาทำงานแล้วทุกคนแบบอ๋อไปทำอะไรมาทำไมผอมอย่างนี้ผมก็เอ้ยอ๋อเราก็กลับไปนึกว่าอ๋อช่วงที่เราล็อกดาวน์อะผมแบบโอ้โหผมเล่นเกมเยอะมาก <laughs> เล่นเกม
<chuckles> อุ๊ยเหมือนกันเลยอะ
เล่นเกมเยอะมากวันๆนั่งอยู่หน้าทีวีแบบห้าหกชั่วโมงบางทีก็ไม่รู้ตัวแล้วแล้วพอเล่นเกมนอนดึกนอนดึกมาพอมันก็เลยตื่นสายตื่นสายปุ๊บมันเหลือก็เลยกินน้อยลงกินเหลือแค่สองมื้อก็เหลือแค่กลางวันกับมื้อเย็นกลางคืนก็ผมพยายามทำเป็นนิสัยว่าผมจะไม่กินหลังหลังเย็นไปแล้วอะไรเงี้ย
เออ ๆ เออ อืม อืมอืม อืม ๆ
แล้วก็ผมติดออกกำลังกายผมออกทุกวันออกออกทุกมื้อก่อนอาหารเลยแต่ว่ามันแค่แบบพอเราไม่ได้ไปยิมไม่ได้ไปแบบไปไปยกเวทหนักๆอะไรเงี้ยฮะมันมันเราไม่ได้มันก็เลยแบบเป็นการ
อืม
cardio อยู่บ้านเฉยๆวิดพื้นซิทอัพทำนู่นทำนี่ทำอะไรที่ทำได้
อืม อืม ๆ
จ
อืม
ก็ทำให้ชิน
ริงจริงๆมันผอมจนน่าตกใจมะ
น่าตกใจมากตกใจจริงๆจนทุกคนทักเฮ้ย hyperthyroid หรือเปล่าเฮ้ยเป็นนู่นเป็นนี่หรือเปล่าจน
เออ
ทักเลยว่าป่วยหรือเปล่า
ผมแบบ ใช่จนผมแบบผมไปเช็คร่างกายเลยจนจนผมเพิ่งผมไปเพิ่งไปเช็คมาเมื่ออาทิตย์ก่อนเองครับว่าไปเช็คชุดใหญ่มาเลยว่าอะไรบ้างแต่สรุปก็รอดครับไม่มีโรคหนัก
เออ อืม ๆ อืม
<laughs> มีแค่แบบน้ำตาลในเลือดไขมันคอเลสเตอรอลเป็นเบาๆ
อา
แต่ซึ่งจริงเราผอมแต่ทำไมถึงมีพวกนี้
ไป ก็ก็อย่าประมาทกันนะครับคนผอมสามารถเป็นได้ก็เป็นความรู้กันไว้
อืม ๆ เออ
จริงๆไปเช็คมา
ครับผม
แต่ก็คืออืม
แล้วมันเป็นอะไรบ้างหมายถึงว่าน้ำมัน
ก็น้ำน้ำน้ำไขมันไม่ดีสูงน้ำตาลในเลือดสูงอ่าเขาเรียกว่าอะไรคอเลสเตอรอลสูงครับผมมันอยู่
น้ำตา
อุ๊ยเยอะเหมือนกันนะ
เกี่ยวกับ เกี่ยวกับพวกอาหารการกินทั้ง
จริงๆเราถามหมอไหม
อืม
นั้นเลย
ว่าทั้งๆที่เราผอมไม่ได้อ้วนลงพุงไม่ได้มีส่วนเกินแต่ทำไมเรามีส่งสิ่งพวกนี้มาเยอะ
ครับ เอ่อเรื่องนี้ถือว่าเป็นปกตินะครับเพราะว่า
อืม
มันเป็นไขมันที่มันมันไม่ได้ต้องออกมาตามตามผิวหนังเรามันอยู่ในเลือดนะครับเขาตรวจจากเลือดก็ก็มันมันอยู่ในเลือดก็ก็เสี่ยงต่อหลายๆโรคนะครับก็ระวังกันไว้ตรวจ
อืม อืม อา เออวิธีจัดการยังไงคะหลังจากนี้?
วิธีจัดการก็คุณหมอก็แนะนำคือเราเราอาจจะต้อง cardio มากขึ้นอ้อปรับปรุงเรื่องอาหารเลยเป็นอย่างแรกอย่างแรกเลยคือตอนอยู่บ้านเนี่ยโควิดเนี่ยผมจะชอบกินหมูกรอบชอบกินกะเพราหมูกรอบ
อืม อืม
ก็จะทำกินเกือบทุกวันอ่ะเออคุณคิดดูกะเพราหมูกรอบไข่ดาวกะเพราหมูกรอบไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินเราก็ปรับอาหารการกินไป
อืม อา
แต่โชคดีที่มันไม่ลงพุง
อืมๆ
ใช่ครับตอนนี้ไขมันแทบแบบไม่ไม่เหลือเลย
ซิกแพคแน่นมากจริง
อืมเราซิกซ์แพ็กไหม
ครับ
หรือว่า
ๆซิก
ก็
หรือว่า
แพคจริงๆจับดิ
มีครับมีอยู่
อุ๊ยไม่จับไม่ได้น่าเกลียดแก
เขาจับกันทุกคน
<laughs> พอ พอมีอะจับได้ครับอายุเยอะแล้วไม่ห่วงตัว <laughs> ครับ
เออ ว้าย ไม่ แต่พอแต่พอไม่ได้ไปยิมอะ มันน่าจะผอมอย่างเดียวโดยไม่มีซิกซ์แพ็กไง
ครับ
ถูกเปล่า?
อ๋อผมออกกำลังกายครับออกออกออกทุกวันเลยครับ
อ๋อก็คือเล่น เวตด้วยที่บ้านไป
เออ
ก็ก็เป็นวิดพื้นซิทอัพดึงข้อทำอะไรที่ที่เราไม่ต้องใช้เครื่องมือเราทำได้หมดทำได้ตลอดเวลาครับผมทำจนชินแบบบางทีอาบน้ำผมยังลุกนั่งลุกนั่งเลย
เลย อืม ๆ อา อา
อืมอืมอืม
คือคือไม่นึกออกตอนไหนทำตอนนั้นครับมันมันมันจะชินแล้วผมว่าร่างกายมันจะชินกับการเผาผลาญแบบนี้
เออ อืม อืม
แล้วพออาหารเราลดลดลงอ่ะกลายเป็นกินไม่พอจะเป็นอาหารเรื่องนั้นมากกว่า
อืม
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 แต่พอได้ออกกองเนี่ยมันมันก็อาหารสามมื้อก็กลับมาเป็นปกติน่าจะ
อืม
อืม
แบบกลับมาเร็วๆนี้
เออจริง
อย่างนั้นตอนเล่นเกมนั่นคือมันช่วงระยะเวลานานเท่าไหร่ที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย
ๆอืม
อุ้ยสี่ก็นั่งเลยสี่ห้าชั่วโมงนั่ง <laughs> ไป
เออ
ก็ก็ก็นั่นแหละฮะก็แบบ
มันติดกันเป็นเดือน ๆ ไหม การ การทำแบบนั้น อะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงเล่นเล่นติดเกม
เล่นเกมวน loop
คล้ายๆเหมือนผู้
อ๋อ
อยู่อย่างงั้นน่ะ
ป่วยติดเตียงอย่างนั้นอ่ะ
ก็ก็ใช่ครับเราอยู่บ้านกันมานานไหมแล้วก็ก็นานแล้วตอนช่วงล็อกดาวน์ก็ก็ก็หาอะไรทำบ้างฮะก็
อืมอืม
ตอนกลางวันก็หาต้นไม้หาอะไรปลูกแต่ก็แต่ก็ต้องหาอะไรให้ทำให้มันชินกับการอยู่บ้านเราก็แต่มันก็มีข้อดีคือเราได้อยู่กับครอบครัวได้ทำอะไรมากขึ้น
เออ อืม ค่ะ
จริงๆมันคืนร่างเดิมนานมาใช้เวลาคืน
ค่ะ
อะ
ร่างเดิมร่างที่เคยเป็นมาที่ทุกคนจำ
อ๋อน้ำน้ำหนักเหรอครับก็ก็ก็ต้องจะใช้เวลานานไหมก็ก็ยังไม่รู้แต่ก็คือตอนนี้ก็สบายใจอย่างว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรหนัก
อืม
อ่าอ่า
ก็
อืม
อ่า
แค่กลับมากินกลับมากินแต่ตอนเนี้ยผมอาจจะออกกำลังกายเยอะขึ้นกว่ากว่าปกติกว่าช่วงแต่ก่อนนะครับก็ก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องนั้นด้วย
อืม อืม
จริงๆตอนนั้นตอนก่อนหน้านี้ที่ซิกแพคมันมีมันประหนักเท่าไหร่
อืม
ผมผมก็ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าๆแต่ตอนนี้เหลือไปชั่งล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่ก่อนก็เหลือหกสิบห้าครับหายไปประมาณห้ากิโลได้ครับ
อุ๊ยเออ หนักมาก ลอย น้อยมากเลยนะสำหรับผู้ชาย
ครับเนาะเบามากเลยครับแต่คือก็ตอนนี้ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวต้องต้องต้องกินอะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ๆ อาๆแต่ แต่อย่างเงี้ยพอ พอ พอมันจะต้องออกทีวีมันจะต้อง
ออกกล้อง
ใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งไหมคะ?
ใช่ครับเดี๋ยวเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยตัวหนากันหมดเลยก็
อืม เออ
อ่าอ่า
ก็ใช่เดี๋ยวมันจะบางเกินไปครับ
อา
ได้ครับเดี๋ยวก็ต้องกลับมาเพิ่มน้ำหนัก
ให้เขาเรียกให้ระยะเวลาในการคืนร่างเดิมเท่าไหร่
ร่างร่างเดิมใช่ครับช่างครับ
คืนร่าง สักสักเท่าไร
นานนะ
กี่ กี่เดือนกว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม?
ผมว่าไม่เกินอ่าผมว่าเดือนหนึ่งผมว่าได้อะครับได้อยู่ครับเพราะว่าบางทีเพิ่มไม่น่าจะยากแต่แต่ตอนนี้มันกลายเป็นลดลดไปแบบไม่รู้ตัวไงครับมันก็เลยแบบ
อืมๆ อืม อื มๆ
มันไม่ได้เครียดอะไรนะมันแค่เล่นเกมอย่างเดียว
ไม่ได้เครียดอะไรครับก็อยู่บ้านนะใช่ไหมครับมันมันเราเราเราใช่เราชินกับการอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ฉันก็เป็นแม่ อืมฉันก็เล่นเกมจนผอม
จริงๆพอกลับมากินอาหารมันต้องเขาเรียกต้องวางแผนยังไงบ้างต้องกินอาหารยังไงแค่ไหน
เออ
ก็มันไม่ต้องวางแผนคือเราอยู่กองเราก็กินอาหารกอง
อืม
มื้อก็เป็นมื้อมื้อถูกมื้อปกติมื้อเช้าก็เราสตาร์ตกันหกโมง
ปกติ
อืม
เช้ามื้อเย็นก็หกโมงเย็นมันก็โอเคอยู่แล้วครับไม่มีปัญหาแต่แต่แค่แบบว่าอาจจะต้องเพิ่มกินเยอะขึ้นหน่อยเพราะว่าเวลาเราลดอาหารน่ะจานผมรู้สึกจำรู้สึกได้ว่าจานผมมันเล็กลง
อืม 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 อืม
จานต่อมื้อไงครับ
อืม
อ่าเพราะอะไรกระเพาะมันเล็กลงเหรือมันเลยกินน้อยลง
มื้อ ใช่ครับลองใช่ครับมันมันมันก็จะหดลงพอเวลาเรากลับมากินเยอะขึ้นมันจะรู้สึกโอ้โฮอิ่มอิ่ม
แน่น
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 อืม
จากแต่ก่อนอะสมมุติแต่ก่อนนู้นน่ะผมสามารถกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้สามห่อในทีเดียว
อืม
เราหิวขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันแต่ก่อนน่ะกินเยอะมากมันก็จะขยายอะ
เออ
<laughs>
ใช่แต่พอแต่พอตอนเนี้ยคือห่อเดียวก็แบบเต็ม
เออ
เออ
เต็ม max แล้วครับ
เออเพราะ
อะไร
เออ
เราห่วงจะไปเล่นเกมเนาะ
ประมาณนั้น อาดด้วยครับ
เอ้า
เหมือนแม่ฉันก็เป็นเออสายเกม
ติดเกมสายเกมเหมือนกันไง ครับ
เออแสดงว่ายืนยันว่าเราโอเคสุขภาพยังแข็งแรง
อืมๆไม่ได้เป็นอะไรอืม
ครับหมอคุณหมอยืนยันแล้วครับคุณหมอยืนยันแล้วค
เออ
<laughs>
รับ
เออ
นั่นแหละครับ
เออๆอาเรื่องหัวใจล่ะคะตอนนี้สดชื่นดีไหมคะ?
เรื่องหัวใจก็ แห้งเหี่ยวครับผม <chuckles> ก็ก็ไม่ได้อยู่โควิดก็อยู่กับตัวเองกับที่บ้าน
เออ ทำไมล่ะคะ? เออ
ไม่มีแฟนไม่มีอะไรอยู่แล้วก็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 ชินกับการอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วก็เรามีเวลาให้กับตัวเองก็ตอนนี้กลับมาทำงานก็มีเวลาให้งานก็ติดเกมติดงานก็ไม่เสียเงิน
อืม อืม
<laughs> ก็ดีก็มีความสุขไปครับผม
เออ มันจะเคยชินไปเลยไหมกับการแบบอยู่
การมีโลกส่วน
ครับ
ด้วยเป็นโสดอะไรอย่างเงี้ย
ตัว
ครับก็ก็ก็ชินนะครับก็มีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นก็มัน
อืม
เราก็อยู่อยู่แต่กับข้อดีของมันอยู่กับมันให้ได้เราก็เราก็ไม่ต้องไปโหยหาไม่ต้องอะไรของจะมามันก็มาเอง
อืม อืม อา
อย่างป๊อปว่าข่าวที่ผ่านมามันมีส่วนให้ผู้หญิงตัดสิน
อ๋อมีข่าวข่าวเรื่องผู้หญิงอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
เอออะไรเงี้ย ว่าเราเจ้าชู้ว่านู่นว่านี่อย่างเงี้ย
ก็มีไม่ผมไม่มีปัญหาครับคือถ้าถ้าคน
หมายถึงผู้หญิงที่เข้ามาครับที่
อ๋ออ๋อหมายถึงผู้หญิงที่เข้ามาเขาจะมีปัญหาไหมก็ต้องไปถามเขาคือคือคนน่ะถ้าจะเราจะคุยกันเราเราเราต้องศึกษากันเขาต้องเข้าใจเราเข้าใจทุกเรื่อง
อืม อืม
คือถ้าคนที่เขาไม่เข้าใจหรือหรือขาดการคุยกันน่ะมันก็จะอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
อืม
ถ้าเราเข้าใจกันมันก็ทุกอย่างโอเคเราสามารถคุยกันได้ บางทีผมก็ไม่ได้เป็นอย่างอย่างอย่างนั้นตลอดเวลาหรือเป็นแบบ
อืมอืม
ตามข่าว
ตามข่าวที่คุณคิด
ตามข่าวตลอดอืม
มีอะไรอะไรอะไรไม่ดีเราก็บอกใช่เราทำไม่ดี
อา
อะไรไม่ใช่เราก็บอกไม่ใช่
จริงๆมันมีสาวเข้ามาถามอย่างเงี้ยเลยมาว่าป๊อปเป็นอย่างนั้นไหม
อา
ไม่มีครับมีแต่พวกพี่ที่ถาม
ว้าย
<laughs> ไม่มีใครถาม
พี่ก็สงสัยพี่เลยถาม
ครับผม
พี่คนเดียวค่ะ อย่าพวกพี่
ครับผมก็ก็ไม่ไม่ไม่มีปัญหาครับไม่มี
เออ
เออ
ไม่มีปัญหาเลยครับมันนั่นแหละ
อย่างตอนนี้เปิดประเทศโควิดก็เริ่มจางเราจะเริ่ม
เริ่มออกไปเที่ยวเหรอโอ้ยน่า
ปล่อยตัวปล่อยหัวใจ
น่ากลัวครับตอนเนี้ยเราอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ด้วยเรา
เออ อืม
เราผมเราเลือกพ่อแม่ดีกว่านะ
อื
<laughs> ครับผมเราดูตรงดูแลกัน
ม ๆๆ
มากกว่าดูดีกว่า
อา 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 โอเค ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเค
พี่คนเดียวไม่